สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Down to Earth Thailand Channel อีกครั้งหนึ่งนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 7 นะคะของ kombucha ซีรีส์ของพิมพ์นะคะ EP ที่แล้วค่ะ คือเวลาที่เราหมักครบ 7 วันแล้วนะคะ เราก็จะบรรจุใส่ขวดใช่ไหมคะ และในทุกครั้งที่เราหมักชาเนี่ยนะคะ เราก็อาจจะเกิด scoby แผ่นใหม่ขึ้นนะ EP นี้นะพิมพ์จะมาสอนวิธีการทำ ScobyHotel นะคะ ก่อนอื่นเรามาเข้าใจคำว่า ScobyHotel คืออะไรนะคะ ทุกคนรู้จัก scoby กันเป็นอย่างดีแล้วนะคะ ถ้าติดตามพิมพ์มาตั้งแต่ EP แรกๆนะคะ คราวนี้มาเข้าใจคำว่า ScobyHotel กันค่ะ Hotel ก็คือไม่ใช่ออฟฟิศถูกไหมคะ ออฟฟิศคือต้องทำงานนะคะ Hotel ก็คือที่เอาไว้พักผ่อนนะคะ ScobyHotel เนี่ยก็คือเราเป็นที่ที่ให้น้อง scoby เขาได้พักผ่อน มีอาหารกินดีๆนะคะ มีบรรยากาศดีๆ มีเพลงเพราะๆฟังนะคะ ก็ทำให้น้องเขาได้มีที่พักผ่อนหย่อนใจ แล้วเขาก็เวลาที่เขาจะกลับมาทำงาน เขาจะได้กลับมาได้อย่างสดชื่นนั่นเองนะ เหมือนเรา น้องอย่าลืมว่าน้องมีชีวิตเหมือนเรานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำ ScobyHotel ให้น้องอะค่ะ ก็จะต้องมีสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับเขา ก็คือโหลที่สะอาดนะคะ แล้วก็อาหารอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ แล้วก็มีอากาศที่สามารถที่จะเข้าไปในโหลได้ และที่สำคัญนะคะ พิมพ์ก็จะเปิดเพลงให้น้องฟังเป็นประจำ แต่ในห้องนี้บางทีพิมพ์ก็จะเปิดเสียงสวดมนต์ <laughs> แล้วบางทีพิมพ์ก็สวดมนต์ในห้องนี้นะคะ น้อง scoby พิมพ์ก็จะได้ยินเสียงเพลง แล้วก็ได้ยินเสียงสวดมนต์เป็นประจำ น้องก็เลยจะได้เป็นน้องที่มีความสุขสงบในใจนะคะ คราวนี้เรามาดูวิธีการเก็บ scoby กันนะคะ เวลาที่เราหมัก kombucha ใหม่ทุกครั้งอะค่ะ เราก็อาจจะได้ scoby ใหม่เกือบทุกครั้งเลยนะคะ เราได้ scoby ใหม่มาเนี่ยทำยังไงนะคะ มันก็ได้มาเรื่อยๆ เราก็เลยควรจะเก็บ scoby เอาไว้ในโหลที่เป็นที่เราจะเรียกว่า ScobyHotel นั่นเองนะคะ แบบนี้ค่ะก็หยิบ scoby เข้ามาใส่ลงไปในโหลเลยอย่างนี้นะคะ ง่ายๆ ก็ scoby ที่เรามีก็เรียงกันเป็นชั้นๆ ใครจะใช้ที่คีบก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ อันนี้พิมก็จะเอามาเรียงกันแบบนี้ค่ะ ทีนี้ประโยชน์ของการที่จะมี ScobyHotel ติดบ้านไว้ก็คือว่าบางครั้งเราอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นในการหมักบางโหล และทำให้โหลนั้นทั้งโหลแล้วต้องเทไปให้ต้นไม้หรือไปเททิ้งทำปุ๋ยหรือว่าเอาไปเทล้างท่อเลยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่มี ScobyHotel เก็บไว้ อ้าวแล้วทำไงอะซื้อใหม่อีกแล้วเหรอ สั่งใหม่อีกแล้วเหรอ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ScobyHotel นี่คือเป็นที่ที่เราจะมีประชากร scoby ติดบ้านเราไว้ตลอดเวลากันเหนียวกันพลาดกันเสียนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำให้เวลาที่เขามีสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่ได้ดีเนี่ยเขาก็จะ ถ้าเราเติมชาหวานเข้าไป เขาก็จะเกิดแผ่นใหม่ขึ้นอีกเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ มาดูกันค่ะ วิธีการก็เอา scoby เนี่ยค่ะเรียงเป็นชั้นๆไว้ให้อย่างสวยงามนะคะ พิมก็จะลองเรียงให้มันสวยงามก่อนนะคะ คราวนี้เรียงไว้อย่างสวยงามแล้วนะคะ scoby ที่เกิดขึ้นมาจากแผ่นใหม่ เวลาที่เราหมักแค่ 7 วันนะคะเขาจะยังไม่หนายังไม่อ้วนใช่ไหมคะเราก็จะปล่อยเขาไว้ใน ScobyHotel แล้วก็จะเติมชาหวานเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะอีกไม่นานน้องเขามีชาหวานกินเขาก็จะอ้วนพีเองนะคะ อย่างนี้ค่ะ เทใส่บางทีอย่างนี้มันจะหกนะคะเราก็ใช้อย่างนี้ง่ายกว่า เราเติมชาหวานไปให้เขาเนี่ยนะคะ ไม่ต้องเติมเยอะเติมแค่พอท่วม scoby แค่นี้พอนะคะแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรกับเขาเยอะแค่เพียง ปิดเอาผ้าปิดฝาไว้โดยที่ป้องกันไม่ให้มันฝุ่นและแมลงตกลงไปแบบนี้นะคะ เก็บน้องไว้ที่อากาศถ่ายเทได้ดีนะคะแล้วก็มีแสงแต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องโดนแดดนะคะ บางคนบอกว่าให้ไปเก็บในห้องอับๆบอกเลยว่าไม่แนะนำนะคะสามารถเก็บในห้องที่มีแสงได้แต่ว่าไม่ต้องโดนแดดโดยตรงแค่นั้นเองค่ะแค่นี้เราก็จะมี hotel น่ารักน่ารักไว้ให้น้องอยู่อย่างมีความสุขนะคะ แล้วเผื่อวันไหนวันดีคืนดีเราทำผิดพลาดเราก็ยังมี scoby เอาไว้ติดบ้านเป็นประจำหรือถ้าเรามีเยอะมากขึ้นเราก็จำหน่ายจ่ายแจกไว้ให้กับเพื่อนๆเราก็ได้นะคะลองทำ kombucha ดูนะคะสนุกง่ายและมีประโยชน์นะคะสามารถทำเองได้แล้วก็เดี๋ยวค่อยติดตาม EP ต่อๆไปนะคะพิมจะสอนทำ F2 รัวๆเลยค่ะ